ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยโอ้โหเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามีน้องนักเรียนเนี่ยเขาเลิกเรียนแล้วปรากฏว่าอีกคนหนึ่งกลับบ้านแต่อีกคนหนึ่งกลับไม่ถึงบ้านเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะก็ยังไม่กลับผู้ปกครองก็เลยโทรศัพท์มาถามคุณครูคุณครูตกใจมากอ้าวแล้วน้องหายไปตอนไหนก็ตามหากันเกือบเที่ยงคืนเลยทีเดียวค่ะจนกระทั่งมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะข้อมูลสุดท้ายเห็นน้องปั่นจักรยานมาน้องคนนี้ชื่อว่าน้องแม็กกี้นะคะก็อยู่ชั้นป.3
ครับ
ที่โรงเรียนบ้านปลายคลองอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ปั่นจักรยานมาพร้อมกับเพื่อนชื่อว่าริชาร์ดนะคะในช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรผิดปกติจนกระทั่งน้องริชาร์ดกลับถึงบ้านอาบน้ำกินข้าวนอนหลับไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเกือบเที่ยงคืนน้องแม็กก็ยังไม่ถึงบ้านอ้าวเกิดอะไรขึ้นผู้ปกครองก็เป็นห่วงสิคะอ้าวลูกฉันทำไมไม่ถึงบ้านสักทีพ่อแม่นั่งไม่ติดแล้วค่ะก็ออกตามหาลูกโทรไปหาคุณครูค่ะครูก็ตกใจจากนั้นรีบกันออกมาช่วยกันตามหาค่ะไปหาที่บ้านน้องริชาร์ดเนื่องจากว่าในภาพวงจรปิดเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยปั่นจักรยานตามกันไปค่ะไปถามน้องริชาร์ดเนี่ยคือน้องหลับแล้วนะต้องปลุกขึ้นมาสอบถามเลยถามว่าเพื่อนอยู่ไหนตอนแรกน้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
พ่อกับแม่แล้วก็คุณครูก็พากันร้อนใจคุณผู้ชมคะไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะคะจนกระทั่งทำท่าจะออกจากบ้านหลังนี้แล้วแหละเนี่ยตามหากันค่ำคืนก็ตามหา เดินออกมาจากบ้านน้องริชาร์ดแล้วกำลังจะขึ้นรถกลับปรากฏว่าพ่อกับแม่ของน้องริชาร์ดตะโกนบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว แม็กกี้เนี่ยแอบหลับอยู่ใต้เตียงของคุณยายนี่เอง
โถ่เอ
อ้าว
ย
เอาไม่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 เอาลูกได้ลูกแล้วเนาะเออ เอาไม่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 เอาลูกได้ลูกแล้วเนาะเออ
ต้องร้องไห้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ แล้วจักรยานอยู่ไหนอะ
ไปเร็วพาไปดูจักรยานอยู่ไหนชุบไปไหน อยู่ไหนอ่ะ เอาออกอ๋อเนี่ยเอาย่าหมกไว้เหรอทำไมลูกทำไมหมกไว้ทำไมลูก กลัวมันหาย
คุณผู้ชมจักรยานของน้องเนี่ยคือน้องตั้งใจเอามาแอบไว้ตรงนี้แหละ
ครับ
ตอนแรกก็บอกกับแบบว่าคุณครูว่ากลัวหายจริงๆแล้วน้องแอบเอาไว้แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาคลุมเอาไว้
อืม ครับ
น้องบอกว่าไม่อยากจะกลับบ้าน
อ่า
กลัวพ่อตีก็เลยแอบมานอนบ้านเพื่อนแต่น้องทำผิดอะไรมาทำไมถึงต้องกลัวคุณพ่อตีอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สอบถามน้องนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่คงต้องทำความเข้าใจกับน้องใหม่จริงๆอยากจะบอกว่าหนูจะทำแบบนี้เลยลูกบางครั้งพ่อกับแม่เป็นห่วงโอ้โหใจแทบสลายหาลูกไม่เจอแต่สุดท้ายเจอแล้วก็โล่งอกนะคะ
ครับ เออ ครับ เออ
ตามภาษาเด็กอาจจะน้อยใจคุณพ่อคุณแม่
อ่า
ก็เลยมานอนบ้านเพื่อน
ครับ
ตอนที่ว่าเขาหากันจ้าละหวั่นนะพอเจอหน้าปุ๊บโอ้โหน้องแม็กกี้ร้องไห้เลย
เออ
กลับบ้านแล้วลูก
อ่ะสมัยนี้พ่อแม่เลี้ยงลูกเนาะต้องให้ลูกแบบไว้ใจอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนด้วยกันอ่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะถามว่า คุณแม่โกรธไหมคุณแม่บอกไม่โกรธนะ
อ่า อ่า ครับอ่า
ยังไงก็ได้น้องกลับมาแล้วค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ